ตาพรานบุญช่วยเหลือตลอดขออะไรผมก็ได้อย่างนั้น
คนที่เขามาบวงสรวงก็ประสบความสำเร็จอะลูกโอ้พูดแล้วขนลุก
พูดไม่ได้ พอมันพูดแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันอึดอัดอั้นตันใจสุดๆครับ
โอเคงั้นไม่เป็นไร ตำนานพรานผู้ไม่ยอมละโลก เขาคือผีบรรพบุรุษที่มีผู้คนศรัทธา และกลายเป็นครูของครูแห่งสายโนรา วันนี้เราไม่ได้มาแค่ไหว้ แต่เราพาทุกคนมาขอเลขจากผีพรานผู้ลี้ลับ ถ้าใครเคยมาจังหวัดพัทลุงคงจะเคยได้ยินชื่อ ตาพรานบุญ ตามตำนานเล่าว่าตาพรานบุญเป็นพรานที่มีอารมณ์ขัน และมีอยู่จริงในสมัยพระเจ้าสายฟ้าฟาด หรือว่าสมัยพระเจ้าเวียงกลางบางแก้วค่ะ
คุณเก๋คุณเท่าก็เล่ามานะครับว่าตาพรานบุญก็คือเป็นผีมโนรานี่แหละเป็นตายายบรรพบุรุษที่เรานับถือมาเป็นครูหมอตาพราน
ปลาปานบุญมันจะอยู่บนเขาแต่ไม่รู้เขาไหนนะบังเอิญแกมีเพื่อนคนหนึ่งมาบอกแกมึงรู้ไหมเสด็จแม่ได้น้องแล้วพรานบุญบอกโอ้กูไม่รู้ที่กันดับผ้าดับพายนะพอไปถึงปั๊บ ไอ้บุญมึงมาก็ดีแล้วมึงช่วยเลี้ยงน้องกูไม่ได้นอนเลยแม่ว่ามึงเลี้ยงน้องเลี้ยงฮัดวิจาซ่อนวิจาให้น้องกันนะพอมึงมีอาคมมาก
ตาพรานบุญเป็นพรานป่าที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับมโนรา เป็นพรานที่มีวิชาอาคมแก่กล้า เก่งไสยศาสตร์ มีพลังอำนาจมากมายที่จะคอยช่วยเหลือคน ถึงขนาดมีคนยกย่องว่าเป็นจอมขมังเวทแห่งปักใต้ ว่ากันว่าพรานบุญสามารถเรียกผีใช้ผี ดูทางผีและผูกดวงได้อย่างแม่นยำ ต่อมาค่ะ ตาพรานบุญถูกยกย่องให้เป็นครูใหญ่สายโนรา และเป็นผีบรรพบุรุษที่คอยปกปักรักษาลูกหลานโนรา
ทุกคนเลยถ้าใครเชื่อใครศรัทธานับถือยังไงตาพรานบุญช่วยเหลือตลอดเชื่ออยู่ตลอดว่าท่านนั้นมองเราอยู่ตลอด
คนที่เขามาบวงสรวงก็ประสบความสำเร็จอะลูกโอ้พูดแล้วขนลุก บนบานศาลกล่าวไว้ว่าถ้าลูกได้แล้วให้มารำมโนราออกพรานแบบนี้เขาก็ประสบความสำเร็จ
ถึงแม้ว่าตามตำนานค่ะจะไม่ได้ระบุไว้ว่าตาพรานบุญเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร แต่ว่าก็คาดการณ์กันไว้ว่าตาพรานบุญเสียชีวิตจากการสิ้นอายุขัยตามธรรมชาติ และลูกหลานต่างก็เชื่อว่าวิญญาณของตาพรานบุญต่างสถิตอยู่ในรูปปั้นที่นี่ค่ะ แต่ชาวบ้านก็เชื่อว่าพรานบุญไม่ได้ตาย แค่สถิตอยู่ในโลกวิญญาณ จึงได้มีการสร้างหน้ากากขึ้นเพื่อให้ท่านได้มาสถิตอยู่ชั่วคราว และเป็นตัวกลางในการสื่อสารกับลูกหลาน และที่วัดท่าแคแห่งนี้ค่ะ ชาวบ้านและคณะโนราจะทำพิธีบูชาตาพรานบุญเป็นประจำ เพื่อให้ลูกหลานได้พ้นทุกข์ มีสุขและรับการคุ้มครอง และชาวบ้านแถวนี้ยังคงเชื่อว่า ท่านยังคงสถิตอยู่ในรูปปั้นที่วัดท่าแคแห่งนี้ทำให้มีลูกหลานมาขอพรกันด้วยเรื่องต่างๆ มากมาย ทั้งเรื่องครอบครัว ความรัก สุขภาพ รวมถึงโชคลาภอีกด้วย
ขออะไรผมก็ได้อย่างนั้น แล้วก็นับถือมาไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยตลอด
เขามาขอโชคขอลาภแล้วก็มาขอให้ความประสบความสำเร็จการบนนี่เขาจะมาบนกับตาพรานอันที่หนึ่งก็คือเขาจะเอาของมาถวายนะเป็นผ้าขาวม้าหรือเขาจะรำมโนราธโนราลงครูรำถวายก็บอกว่าจะมาแก้บนออกพรานออกพรานก็คือรำพรานนะ รำพรานสามารถที่จะเข้าไปดูได้ เราเรียกว่าแก้บนออกพราน ถวายตามที่บนเอาไว้เพราะว่าในโนราลงครูผมลุกเลยว่าเล่า พูดไม่ได้พอวันพูดแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันเป็นอาถรรพ์ทันใจรู้สึกกลับ
โอเคงั้นไม่เป็นไร และนี่คือของที่เรานำมาไหว้พรานบุญค่ะ พิเศษวันนี้เราจะมีครูหมอโนราเป็นคนขอโชคลาภไปฝากแฟนๆค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะให้คุณพี่ตั้งจิตอธิษฐานเลยว่าคุณพี่จะขอพรในเรื่องอะไรในด้านไหนครับแล้วก็บอกชื่อตัวเองด้วยว่าข้าพเจ้าชื่ออะไรนะครับ
ค่ะ
อธิษฐานได้เลยครับ พุทธสบูชา ธัมมัสบูชา สังฆสบูชา ครูโมโนราบูชายันติ
เดี๋ยววันนี้เราจะให้ครูหมอเป็นคนขอโชคไปฝากแฟนๆนะคะ
ได้ครับ
เป็นโชคสำหรับลอตเตอรี่ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 เราจะขอโชคยังไงดีคะ
ได้ครับ มีเลขสุ่มก็เราก็สามารถหยิบเลขไปฝากแฟนๆได้เลยครับ ตามหลักเลขเขาเรียกว่าย่ามตาพรานครับ
ตาม เป็น3ตัวนะ เลือกเลขทูป1อัน นี่ค่ะ
ครับ ลองกดโอเคครับ
จากชีวิตชาติพรานถึงดินแดนอื่น ไปสู่ศรัทธาในศาลผาสุกตาพรานบุญคือวิญญาณสายอาคม สายมโนรา ขอเลขได้จริง แต่ต้องมาด้วยศรัทธาของจริงเช่นกัน
สุดท้ายแล้วนะครับ ใครที่นับถือครูหมอมโนราหรือว่าตาพรานบุญนะครับ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญนะครับ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้รวยให้มีแต่ความสุขความเจริญความก้าวหน้า แล้วก็ให้รวยๆเฮงๆปังๆทุกคนเลยครับ
และนี่คือเลขผีบอกค่ะ สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ plus นะคะ ใครอยากมาหาตาพรานบุญมาได้ที่วัดท่าแคจังหวัดพัทลุงค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ บ๊ายบาย
ได้ครับ